ตอนนี้เป็น67ไง
ก็กู
อ๋อโมไม่ใช่มึงอะ
ไม่หานี่ไงก็กู ไม่เชื่อกูอีก เนี่ยดึงกูต่อย ดึงกูอันโฟ หยอกหยอก
เพื่อ
หยอกหยอก มึงต้องลองคิดให้สร้างสรรค์
ทำไม
เนี่ยเอฟไหนมึงบอกว่ามึงไม่มีช่อง TikTok ว่ะ
ก็มีทำไม
ไหนช่อง TikTok มึงชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
F
บอกไปทำไมวะ
O A O F อ๋อ
อันนี้มึงกดไม่มึงกดเข้ามาที่
ที่ อ๋อไอ
The Hive The Hive
ครับไปหาอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ ไอ้สีเขียวๆมึงก็เลื่อนลงมาสิ
เออ
อ่านี่ The Hive
เพลงไม่ได้เจอกันเหรอ
เจอ
เจอ
เดี๋ยวกูสอน
คืออะไร Yes ทดสอบผมเพื่อ
อ่า
ปกติกูจะเล่นในคอมได้เป็นพวกเวทบอล กูไลฟ์ไป2 ชั่วโมงตอนไหนนะ
ก็ตอนเล่นกับมึงเมื่อวานไง
อืม บิด อ๋อบินโดเพมาเล่นนาวีต่อ ชื่ออะไรโคตรเท่
ตามึงเข้ายัง
พอแล้ว มึงเจอกูปะล่ะ
นี่กดนี่กดใส่นี่กดไอ้นี่เอาจริงๆเดี๋ยวกูเพิ่มเพื่อนมึงเพิ่มมันนี่เฟรนมึงนะ
มาแล้วไงต่อวะ
เอาชื่อมึง
ชื่อกูไงชื่อ
อุ้ย
ไอสัตว์ไอเด็กเปรตเด็กเปรต
ขอโทษกูลืม
ชื่ออันฟอร์
อัดฟอร์เหี้ย
อันฟอร์ JES กูจำชื่อได้หมดอะ A T I
เฮ้ยมึงหยุดพูดได้ไหมกูใช้สมาธิในการพิมพ์อยู่
ไม่ได้กูจะเงียบปากไง
อ่า แบบนี้ อ่า ทีนี้กูจะกดเชิญไปด้วยเหรียญ ชื่อไปแล้ว ทีนี้มึงอยู่ในทีมกูแล้วเดี๋ยวกูจะพาไปเล่นเบสบอล
ได้เลยน้องจ๋า
น้องมึงไอ้เหี้ยไปน้องกูไอ้แบบ
มึงด่ากูเหี้ยอะไรนี้
เออ
มึงไงตัวเงินตัวทอง
อะไรน้องไม่เอาอี
ฮะไม่ได้เหรอพี่
<laughs> อยู่ดีเขาเล่นเราเฉย
อยู่ดีชีวิต กูตก
ไม่รอลง
ทำอะไร
มึงเดินตกน้ำทำไม
ผัดปลาป้ากับ มามาพี่นะจ๊ะ
อ๋อเออลืม ผมไม่ได้ใส่หมอนมาด้วย
เอ้ยมันเหมือนในคอมเป๊ปเลยเด็ก
ไม่ลืมไหมนี่ กูลืมใส่หมอนมาแล้วภาพซูมไอ้เหี้ยแล้วมันมองยาก
ทำไม ทำไม กูจะภาคซูมกูซูมสุดเลย
เดี๋ยวกู
อ๋อก็แบบเบสบอลปกตินะ
อ่า
อืมเอ้ยเดี๋ยวมันไม่เหมือนในคอมเลยอะ
ทำไม
ในคอมส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเอาง่ายมันจะมีเป็นนะ เตียงมันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นโหมดเดียวกันเว้ยแต่เตียงไม่ใช่อย่างเงี้ยเตียงมันอยู่นี่
ก็นี่มันไม่ใช่ไปวันนี้มันไม่ใช่ในคอม
อืม เอ้ยของกู
ไอ้ควายเขาไม่ให้แย่งกันไอ้โง่
มึงอะใคร กูอะมาก่อนกูต้องได้ก่อนเลย
โคตรโม้ไอ้เหี้ย ควายไอ้สัส
เย่เย่ ขับแพ้เลย
ไอ้เหี้ยให้กูจะต่อบล็อกไปข้างตรงกลางไอ้ควาย
มันมีแบบเอ้ยเดี๋ยวในคอมมันตอบแบบนี้ได้เออเหมือนในคอมเป๊ะเลย
เออแต่กูต่อไม่ได้ไง
อ้าวครับอ้าวหนาปกติมันตอบได้
ต่อได้แต่กูทำไม่ค่อยเป็นไง
มันทำแบบติดมาเป็นมากเลย
โอ้ยเราเจอผู้หญิงว่ะ
เอฟกูขอกันเตียงก่อน
โอ้ยมึงเราเอาเพชรไปกลางเตียงเลย อันนั้นมันไอ้นี่มันได้น้อยเดี๋ยวกูไป
โอเค
อย่าโอ้จะการหาแสงอะไรวะ
หาป้าแสง ป้าแสง เดี๋ยวป้าแสง
ไม่อันนี้คือกูอันนี้กูโมโหจริงนะ
โอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
ก็เนี่ยกู
กูด่ามาแล้ว
เอามิ ถอยไหม
ตาย ได้บล็อก
ถอย กูจะกันด้วยหินกูไม่ได้กันด้วยนี่
อ๋อจบจบจบ ความใจ
ไม่ถ้าเออมัน
เอฟเอาทองว่ะ
เออทองไม่มึงเก็บไว้อัพ10 อันอะอัพหนึ่งอันอะ
เดี๋ยวนะระวังมันไม่เหรอ
ใช่กูต่อยมันอยู่
จะเชื่อ
ไม่คือกูอะทำหน้าจอกูมันซูมเข้าเว้ยแล้วแบบ กู
เล่นไม่ถนัดหรอก
เออได้ไหมฮะ
ไม่เชื่อละ ตาย
ถ้ามัน
เอาแม่งไหม ไอเบฟมาเอาของหน่อย
ไม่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 
ไม่ต้องไปนะ
มึงต้องมามึงต้องมามึงอยู่นั่นแหละ
แบบ โอ้มันมาเอฟเอฟเอฟมันตายแล้วเออมาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยมันใช้มาเปล่าต่อยกู โคตรโหดเอฟกูได้เพชรมาสองเม็ด
เออเอามาเอามากูจะกันบ้าน
มันมาไอ้นี่นึงมันจะโอเคเรียบร้อยไป ถ้าอย่างกูตกเป็นไรไหมเนี่ย
ก็ตายไง
ของหายปะ
ตายดิ
เอฟมาเอามา เพชรกับหยิบอะไร เดี๋ยวกูอัพตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่อันนี้มัน
อ่า
มึงเห็นตรงนี้ไหมมันต้องการกี่อันมึงก็เอาไปใส่
อ๋อ
เนี่ยมันต้องการห้าเดี๋ยวกูใส่ให้
ได้แล้ว
อันนี้
กูมีทอง10 อัน ไประวังนะเว้ย มีชุดเกราะป่ะเออไปซื้อชุดเกราะก่อนดีกว่า
มีมึงก็ดูดิมันใช้กี่อัน มึงดูบ้านมาดิ
ใช้ทอง28โอ้โหใช้เหลือ20ใช้ทอง28กับเหลือ20โอเค สวยมึงโหดมากคุณนับถือเป็นอาจารย์
กายกูมาบ้านมาแล้วเนี่ย
โคตรโหด กูได้ชุดเกราะเอ้ยยังไม่ได้เลยว่ะเอา
เรียบร้อย
สวย ได้แล้วว่ะเออสวยสวย อย่าให้มันหนีนะเว้ยอย่าให้มันมา
ฆ่ามันฆ่ามันให้ได้
ได้
เตรียมมาแตกแล้ว
เออ
เตรียมมาแตกแล้ว
กูเอาชุดเกราะแล้วก็ไปเลยมา ไป
มึงเลื่อยมา
เนาะซื้อไอ้บล็อก
ไม่ซื้อชุดเกราะ
ซื้อแล้ว
ไม่ขึ้นเลยควาย
เอ้า ทำไมอ่ะกูซื้อชุดเกราะแล้วนะ
มึงดูดิมันใช้อะไรบ้างไอ้ควายเออ
มันได้ทุกคนเลยปะ
ไม่ได้มันได้คนเดียว
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันให้ได้ กูต่อไปตรงกลาง
มันพยายามต่ออยู่อ่ะมันพยายามหนีอยู่ อ๋อเอฟมันหนีออกจากบ้านมันอ่ะ กูได้หินมาเต็มเลยเอ็มได้เหล็กมาเต็ม
เออมึงก็เก็บ
ไปยึดบ้าน <laughs> ไปยึดบ้านมาดิ
ไม่จริงๆคือมัน
เฮ้ยเหลืองตายเหลืองแตกหมด
เหลืองก็ที่กูฆ่าไปที่กูทุบไป
ใช่ไงมันแตกหมดละ
มึงไปกลางมึงไปเก็บแอมเบอร์ให้กู
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูอยู่บ้านกันบ้าน
ได้ ไปบ้านเลย
เพราะว่าเดี๋ยวกูต้องออกเกมไปเอามอด ไอ้นี่เข้ามา
อ๋อเข้าใหม่ได้
ไม่ได้ต้องไอ้นี่ไงต้องเล่นให้จบก่อน
โอ้โหไม่มีคนไล่เก็บ emerald เลย
ฆ่ามัน
ได้ได้ได้ โอเคได้ละได้ emerald หนึ่งก้อนไปต้องกูตีก่อน แม่งแย่งไม่แย่งกู
ฆ่ามันให้ได้
มาดิมาดิกูอะเคยเบียวไม้ค้ามาก่อน โอ้สภาพไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยลุมกูไหนจริงละ
กระจอกเฮียมึงแพ้ได้ไงวะ
มันลุมกูไม่ได้เพมันลุมกูตอนเนี้ยมันเอากูอยู่เนี่ย
ไหนบอกว่าเล่นไมน์คราฟมาโอ้โห
โอ้กูโหดเลยกูโหดไง
โมไอ้เฮียโมไอ้เฮีย
ช่วยกูด้วย
โมไอ้เฮีย
ช่วยกูด้วย
มึงกลับบ้านไปดิ
กลับบ้านมาแล้ว หลังกูดูดิ ทำไปตามไอ้เหี้ย
น้ำ
มาเอ็มแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เหมือนแล้ว ไม่มีอะไรเอ็มมาเล่านะ เดี๋ยวไปเอาอีกแป๊บนึง ขอเอาบล็อกก่อน
กูไปด้วยรอบนี้กูไปด้วยแต่กูตีมันไม่โดนนะ
ไป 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 โอเคไม่เป็นไร
อ้าว อ้าวอ้าวกูวาร์ปได้
อันนี้แดงเอาไป
เมื่อกี้กูวาร์ปได้ด้วย
ระวัง
เมื่อกี้เน็ตกูตัดเหรอ
มีท้ายเหรอ
ไม่หายไม่หาย
อ๋อเอฟเฟกต์
ใช่เน็ตกูหาย
เรียบร้อย
ไลฟ์กูตัดทุกอย่างตัดหมด
เรียบร้อย F ออกอะไร มันเขียนว่า F ออฟไลน์
ใช่ก็
เน็ตดับร้อย
ใช่ก็เด้งออก
กูได้ emerald มาเต็มเลยแล้วตอนเนี้ย มีดีกว่า ไม่นะ ลูกพี่ผม กูได้มา4 emerald มันกลับเข้ามาได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ ไม่นะไอ้เหี้ยชุดเกราะแม่งเอามาเต็มเลย
มึงยอมแพ้ไปดีกว่า
ปะ
กูรอ
แล้วมันก็บอก F off แล้ว
เดี๋ยวกูนี่ไงมึงกดออกมาก่อนนะ
รอเลยเหรอ
เอาเลย
กดรอตรงนี้ใช่ไหม
เออ ไม่เออนั่นแหละ
ซิกมาซิกมา กดที่เดิมเลยนะ เอฟกำลังไปได้สวยกูได้มา6 emerald
อันนึงนะเดี๋ยวกูขอไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อน
อุ้ยคนกดใจไอ้คนกดไลค์2คน
กูกดเองนี่แหละ
ไม่มีคนหนึ่งมากดใครวะ
ไม่รู้กูกดเองแหละ
อดี มีคนดู2คนนะ
โอ้ยใครเข้ามา
ใครเข้า
นั่นดิ
เฮ้ย
ใครเข้ามาดู
เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สุรอ
พอเถอะกูขอร้องอย่ายุ่งกับไลฟ์กูเลย
<laughs> ทำไมวะ เอาจะตีน มาแล้วนะ
มามามาน้อง
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
เข้าไมค์ค้ามาสิ
แป๊บนึงดิรีบอ่ะ อย่ารีบ อย่าได้ร่วงเหมือนน้ำมัน
กูรอมึงอยู่นะ
กดเข้าแล้วเนี่ย อย่ามาละ
เฮ้ยกูเข้าผิดเติร์ปะเนี่ย
มันเข้าผิดเซิร์ฟเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย ฮัลโหลมึงเข้าเซิร์ฟไหนเนี่ยมึงซิกมา
ถูกปะวะ
ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมา
ผมกดผิดครับ
ซิกมาบอยซิกมาบอยขยับกับผิดซะเลยนะ
ได้กูกดผิดชิบหายอะไรกูลบทิ้งละ
เย่เย่คนดูมาอีกหนึ่งคนแล้วเย่เย่ คนดูมาอีกหนึ่งคนแล้ว เป็นไงเอฟคนดูคนเยอะ
ใช่ไม่รู้
เราดัง
ไม่มีหรอก
เราดัง คิดสภาพว่าเราดังค่ะ
ไม่อะ
กูเคยดังด้วยผู้ติดตามตั้ง900วงเล็บไม่เคยลงคลิป
อ๋อ
กูอะมันโปร
อ๋อไอ้เหี้ย
ราชาโปร ซิมาซิมาบอยซิมาบอยซิมาบอย มามามีมามีมา เห็นไลฟ์สดแล้วค่ะ
เรื่องของกูดีสัตว์
อ้าวด่ากูเลยอ่ะเออตุ๊ตึง
เนี่ยกดเข้าจริง แต่ว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าแม่งเริ่มแสบตาละ
อ่ะดีพอได้ไงเออ
ไม่แต่ไรมาเนี่ยนิดเดียวเองไม่ต่อ
ขยันเลย เป้าหมายกูอยากรู้ไลฟ์ไป สมมติมึงไลฟ์ใช่ไหมแล้วมีคนดู มาพิมพ์มึงอ่านไหม
อ่าดีเนี่ยกูก็ดูไลฟ์ตัวเองแหละ
เออ แล้วเคยมีใครมาพิมพ์ไหม
ไม่มี
ไม่เชื่อ
เอา
ต้องมีสักคนนานๆอ้าวเอฟอยู่ไหน
นี่ไงเนี่ยกูกดเชิญมา
ฮะ
ก็นี่ไงกำลังจะกดเชิญ ใจเย็นดิ
ไม่หมายถึงว่าคนเซิร์ฟ
กดเชิญมาแล้วก็กดที่กดหา
อันนี้
ได้แต่กูกดเล่น
อ้าวตอนนี้กูเล่นกับเพื่อนได้แล้วดิใช่ไหม
อ่ะ
โอเคได้เวลาเล่นกับเพื่อน เพิ่งรู้ ส่วนใหญ่พวกกูเล่นมอดไอพีไง
เออ โอเคหรอ
กูเอฟโอ้ป่ากูไม่โหดเลยนะเอฟ
อะไรจ้า
แม่พวกกูอะสายปากกูรู้อ่ะ แล้วกูถึงเรือแล้วเอฟ กูโหด
อ๋อเอามึงเลย
ครับพี่เออของผมเฮ้ย ผมไม่เงาะ ไม่ได้มุก
ไปนั่งเล่นอาวีเหมือนเดิมอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเอฟกูรู้มึงชอบอาวี
ไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรทำ
โอ้โห
เหี้ยมันแย่งอย่าแย่งกันในควาย
เอาละอันนี้ของกูเน่าอ่ะ
รอไปก่อน เอากูได้บอลก่อน
ฮะ ฮะ
มันกดออกแล้วอะ
คนเราแบบ แล้วมันบอกสีอะไรอ่ะ
เขียวไงเขียวออก อ่ะทีนี้มึงก็เก็บไป
มาสิ มา มา
มึงซื้อดาบมา
ไป
5 อัน5 เหรียญ
ได้ได้
ซื้อดาบหิน
ได้ได้ ได้
โอ้ยเหี้ยมันมานะ
ได้
ที่มัน
ตาย
นั่นแหละ
อ้าวตายตายคู่
อ้าว
โดนกู
ไม่เตียงมันแตกยังฝั่งโน้นอะ
ไม่แตก
ยัง
เดี๋ยวมาเอาเหล็กเอ๊ะมาเอาเหล็กเลย
ไม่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 
เดี๋ยวกูเอาเหล็กมาซื้อบล็อกก่อน ระวัง ระวังระวังมาแล้ว
ตกหนึ่งตกหนึ่ง
มาดิ มาดิ ตกเอ้ยตกคู่เอ้ยไม่ตกไอ้เหี้ยเอ้ยตกคู่ตกคู่ อะไรมาตกคู่ดาบกูหายไปละ
กูอยากได้เพชรอะ
ดาบเพชรเอฟเดี๋ยวกูซื้อดาบ
ไม่ไม่มึงเอาบล็อกมา
อ่ะเอาบล็อกเหรอ
โอ้ยเฮียกูตก
เอาบล็อกมาแล้ว
มึงต่อไปมึงต่อไปตรงกลาง
ต่อไปตรงกลางเลยเอ้ยมันมา
เอ้ยมึงฆ่ามันมึงฆ่ามัน
เฮ้ยมันมาชิบหายแล้วไม่มีดาบ มาดิ มาดิ ไอ้ชิบหายแล้วเอฟชิบหายแล้วหาจับเลยลุมกันเลยจะตายเอฟ
ชิบหายแล้วฆ่ามัน อย่ามาตีเตียงอย่ามาตีเตียง
มันจะตกแล้ว มันจะตกแล้ว
เย้ย
เอฟเอฟมึงต้องรีบไปซื้อดาบเอฟชิบหายแล้วเอฟเอฟ
ไม่ได้โอ้ยเตียงแตกว่ะ
แตกเรียบร้อย
มึงวิ่งไปบ้านมันวิ่งไปบ้านมันวิ่งไปตีบ้านมัน
ไม่ไหวแล้ว ไม่มีบล็อกตาย ยังไงก็ตาย
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอด
เฮ้ยเอฟ มันไม่มีบล็อก บ้าน
บ้านมึงอ่ะ
ก็ต้องแลกบ้าน
เออ
แลกแลก
ไม่ดีวะ
แลก แลกแลกโอเคคุ้ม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 นี่คุ้ม
ไม่ดีวะ
คุ้มยังไงก็คุ้ม
กดนี่กดนี่ก็
คุ้มคุ้ม คุ้มเปล่าเอฟ
มาดิคุ้มเลย <laughs> เอาเราไม่ชนะมันก็ต้องไม่ชนะไง
ใช่ โคตรเหลี่ยม จอเมื่อกี้มันก็เผลอตีเราด้วยแหละเราเด้งเลย
ใช่จริงๆคือกูกระโดดไปถึง
ใช่ยังไงก็กระโดดไม่ถึง แต่แม่งเขาบูทแบบความสูงไงของ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันมาได้ไงวะอ๋อกลับบ้าน เอฟเอาอะไรเอฟ ว่าต้องเอาดาบก่อนวะเอฟอันดับแรก
ไม่ไม่กูต้องเอาบล็อกตอบตรงกลางแล้วเมื่อเก็บ5 เหรียญเพื่อเอาดาบ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวกูวิ่งเล่นรอโอ้ยอีกแล้วเป็นไรวะ
สีอะไรอะ
หรือไม่รู้
เทา
เอา
ดีนะทาง
ได้ยัง
ย้ายอีกอันนึง
เออ กูเห็นพี่ไบร์ทพี่บีเล่นแล้วมันดูแบบภาพสวยเลย
ก็เขาใช้ shader
อะไรเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ใน Murder อะแม่ง ไม่เห็น มาได้ละได้ดาบละ
มึงจริงๆคือมันต้องแลกบล็อกต่อมึงเก็บทองเหล็กแลกบล็อกให้หน่อยดิ
เอ้า ได้ยังโอเคได้อยู่ได้อยู่
เออเอา
ได้บล็อกเนาะอ่ะ
เอออะไรอีกเอาอีกเอาอีกเพราะว่ามันต่อไม่ถึง
มา
ใช่ใช่แบบนี้มันกว้าง
มึงไปเอาเลย
มึงต่อเลยมึงต่อเลย
อ้าวไหนกูตอบแบบนี้ได้เลย
เอามึงไม่รู้อะเรื่องของมึงเลย
มึงตอบแบบนี้ได้ โอเคพอเอฟถึง เอฟมันมาโอ้มันเลี้ยงเพชรเรา
ไม่ถึงหรอ เอามึงไม่ไรไม่ไรมึงเฝ้าไว้มึงเฝ้าไว้
ตามถึงบ้าน
ไม่ไม่ไม่มึงใจเย็นดิ มึงตามมันไปทำไมล่ะ
ไม่เป็นไรกูไม่มีของอะไร
ไม่มึงเข้าไปตายฟรีทำไมมึงไม่รอเพชรเกิดแล้วค่อยวิ่งกลับมา
ไปดิเอฟเดี๋ยวกูซื้อดาบพวกอะไรพวกนี้
เอ้ยเดี๋ยวกูมึงเฝ้าบ้านมึงเฝ้าบ้านเดี๋ยวกูซื้อไอ้นี่มา
โอเคได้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 
กูซื้อ ที่กันบ้านเป็นไอ้นี่
โอเค
มึงกันไว้มึงไม่มึงวิ่งกลับไปเอาเพชรตรงกลาง
วิ่งไปไปตรงกลางไหม
อีกหนึ่งเม็ดดิ ขออีกหนึ่งเม็ดขออีกหนึ่งเม็ด
มันมาอีกนะ มา ไอ้เฮ้ยชิบหายแล้วเอฟกูโดนมาดิแลกกันเปล่า โอ้มันหนีแล้ว ตกมันตกได้ของปะตอนมันตก
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคได้เพชรอีกอันหนึ่งมา
เออเอามาอัปเกรดฐาน
มานี่มานี่เอฟ
ไม่มึงเอาไปอัปเกรดเลยมึงกดตรงไอ้เนี่ยอ๋อใช่ไหมเอาไม่กูได้
โอเคเอาไป ดูไปเฝ้าก่อนมันเอามาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ฆ่ามัน
มาดิ ผมไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันเทคนิคดีกว่ากู อะไรวะ
ฆ่ามันไปฆ่ามันให้ได้
พยายามไปกันมันตก โอ้ แม่งดาบไม่รู้ดาบเกิดอะไร
มึงเก็บทอง10ก้อนแล้วเอาไปอัปเกรดกูจัดการเอง
ได้ได้ ได้ป่ะ
ได้
โอเคได้เพชรป่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ใช่
กูได้ดาบมาด้วยเอาป่ะ
ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเอามาได้เอามา โอเคเรียบร้อยอัพละ
เอ้ย
ขอดาบขอดาบ
ได้ได้ได้
สวยสวย โอเคสีอ่ะสีม่วงแต่ ก็ได้เก็บของกับบล็อกก่อน
อ่า
โอเคได้บล็อกละ
กูว่ากูต้อง
เดี๋ยวเก็บทองอะไรพวกนี้รอสะสมไว้ มึงไปเลยเอฟตรงกลางอะ ตรงกลางมันใหญ่เลย สวย เอาเอฟไม่กลัวหลังเลยอะ
นั่นแหละกูกลัวอยู่
เดี๋ยวกูไปดูให้ เดี๋ยวเก็บของมันมีกล่องปะ
มามึงกันมา มี
โอเคเก็บไว้ โอ้โหไอเอฟไม่เก็บไว้เยอะจ้า เดี๋ยวกูเฝ้าบ้านนะ
เหี้ยมันต้องมีอีกว่ะ
กูมีบล็อกอยู่ปะ กูมี 32
มึงมันมามึงตีมันดิ
กูมี 32เอาไปเอาไป
ไม่มึงเอามึงกันตรงนั้นไว้เดี๋ยวกูมามันมีที่ให้กูไปป่ะ
มา โอเคได้สองเพชรได้สอง
ไม่มีว่ะ
มันอยู่นั่นอ่ะมันพยายามมันได้ชุดก่อนเลยเอฟระวัง
บูมี
ไม่เป็นไรกูได้สามพอดี
อ่ะมึงเก็บของไปก่อนใช่ปะ
เก็บเพชรอยู่เนี่ย
มึงเก็บ5 เม็ดแล้วมึงก็ไปอัพต่อ
ได้ได้ ได้ได้ เดี๋ยวได้5 เม็ดใช่ไหมตอนนี้สี่ละตอนนี้
มึงเอาชุดกรอบป่ะ
เอามามาดิเก็บไว้
อยู่ไหนอยู่ไหนในกล่องนะ
โอเคโอเคเก็บไว้ในกล่องเลยมันมาแล้วเอฟกูได้ห้าอันพอดี มันมาแล้วเอฟมันมามันมา
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เอาไปอัพก่อนเราเอาเลย โอเคเรียบร้อยได้ละเอาสามละ โอ้โหไม่ไอ้ที่มันจะเอาเราให้ตายเลยวะมันอยู่สองเอฟ เฮ้ยเฮ้ยมันไปตรงกลางเอฟ
ไอ้มึง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ควาย
ไอ้ที่มันตัดทางกูไม่เห็น โอ้โทษโทษเมื่อกี้แม่งไม่ได้เปิดแสง เฮ้ยหน้าจอกูมืดเลยไอ้เหี้ย กูไปซื้อชุดเกราะกับอะไรพวกนี้ก่อนดีกว่าวะ ขอทองนะเอฟด้านในที่มีทองเขามาชุดเกราะ
ฮะ
โอเคป่ะ
อ่ะฮะ
โอเค กูซื้อธนูได้ปะไม่ต้องดีกว่า ไม่คุ้ม
มึง จังหวะนี้มันไม่หยุดฐานเว้ย
เอาอะไรดีวะ
ไม่กูจะกลับไปนู่นแล้วกูจะแลก pickaxe มา
ทอง20 อันมันเอาซื้อไอ้เป็นทอง
ไม่ต้อง ต้องเก็บไว้
ใครบ้านใครแตกอะ
เคียวเคียวเคียว
ตกใจหมด นึกว่าบ้านเรา
ในกล่องมีครับ
ไอ้พวกทองอะไรพวกนี้เผาเลยนะ โอ้โหทองไม่ได้อย่างเยอะเอฟ ปั๊มทองเลยตอนนี้
ทองไม่ค่อยเอาไปทำอะไรได้มัน
เอาซื้อเป็นทอง
เออมันซื้อได้แค่เป็นทอง
ระวังเดี๋ยวกูไปช่วย
มึงมาไปบ้านมันไปบ้านมัน
แป๊บแป๊บขอซื้อมีดก่อนใช่ป่ะ
ไปบ้านมัน
ซื้อดาบก่อนอย่าเพิ่งเอฟซื้อดาบก่อน
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เอาเดี๋ยวกูซื้อบล็อกกับดาบไปด้วย ไม่มีเอา เอาละ เปิดได้ โอเคมาได้ละ แต่บล็อกโอ้ชิบหาย ซื้อทอง เฮ้ยสีน้ำเงินมา
มึงฆ่าเสียงมัน
อุ้ยเจอกดผิดอุ้ยเขาทักมา เรียบร้อยเอฟ
ตัวเกมอ่ะ
เออ มีคนทักมาโอ้
โอ้ย
แบบปิดการแจ้งเตือนอะ
เตียงกูแตกอีก
ฮะไอ้แค่เอฟแค่ปิดแป๊บเดียวคือออกเลยเหรอ
เตียง เออ
ไหนมึงดู กูแค่เผลอกดนะ ออกเลย
อันนั้นเดี๋ยวเลิกเล่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวกูฉายเดียวเองน้อง
ใช่กำลังตึงเอฟแต่น้ำเงินเว้ย
เออนี่กูวิ่งหนีอยู่ให้มึงเห็นไหมเนี่ย
บ้าแตกยัง
แตกแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ย โทรศัพท์กูมันไวกับการกดไอ้เหี้ย ไม่ใช่อะไรแม่งเขาไม่ได้ใส่กาว
ถ้ากูวิ่งตกตายนี่โคตรโง่เลยนะเว้ย
ก็ดีเนี่ยเราต้องมีตก ถ้าตกไปเล่น RV ต่อ เออบาทที่อยู่ ระวังไม่
กลับมาบ้านตัวเองละ
เออมาระวังไม่ อุ้ยเหี้ยเขาฉายเดี่ยวอ่ะเหี้ย เหี้ย ฉายเดี่ยวอ่ะ ต้อง ดูไป ต้องดู
ใช่ไหม
เออเอฟมันมีเม็ดม่วงแล้วนะเว้ย
กูบอกแล้ว
<laughs>
โอ้ยเฮียเอ้ยกูโดนดักไอ้สัตว์เอ้ย เออไปไปไปเอาไว้แค่นี้นะทุกคนเจอกัน เอ้ยแค้นว่ะ
เป็นไร
กูโดนดัก